พี่อะไรเนี่ยพี่อะไรนะ พี่เจ๋งถ้าบอลมันโดนพี่มันแบบดังอย่างเงี้ยถ้ามันดังเงี้ย เนี่ยแสดงว่าลูกบอลแต่ถ้ามันดังเป๊ะหรือเพี้ยไม่ใช่นะ โอ้โห พี่ดูนะ โอ้โหไหว้ครูพี่ไหว้ครู ไป ห้าลูกห้าลูกห้าลูกนะเดี๋ยวเพื่อนเขาส่งบอลให้พี่เจ๋ง เดี๋ยวรอรับบอลจากเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเขาส่งให้ เออแล้วเออเออ เออ เออ เอาเออแล้วเอา เออโอ้อะไรนี่ไม่บอลอยู่ไหนวะ บอลเอาบอลไหม เอาบอลไหมเออเอา ตายไปข้างเอาวะเนี่ย เอาบอลเลย เอาบอลเลยลูกวงลูกเหี่ยวเลยทุกคน โอ้โห พี่เจ๋งสู้ได้สุด